พี่ ผมมีอะไรมาอวด เดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้ง
อิหยัง
เดี๋ยวเซียวยังให้เบิ้ง ห้ามบ่ล่ะ แต่ฮักบ่ อิสาก่อยเด้อนั่นน่ะ
จักหน่อยมึงก็ถือเด็กน้อยหลอกอีกโอ้ยมึงเบิ่งเขาคักหรอบ่บ่แม่นเขาใส่แอปบ่ ฮะ เบิ่งดีๆเด้ บ่แม่นว่าอกหักคือรอบที่แล้ว เมื่อเราขาวไปขวดหนึงกูได้หามึง
เจ้าอย่าว่าน้องเอ็ดข่อยได้นี่ แต่ฮักปานนี้คุยมาตั้งมือหนึ่งบอกฮักข่อยแล้ว
โอ้ยสมือหนึ่งปอบเฮ้ย
เจ้านี่มัน เป็นผู้ใหญ่เชื่อบ่ได้อีหลี
โอ้ยเหี้ย สมีเหี้ยปอบเอ้ย อกหักมากกูจีหัวคักๆแล้วมึง เอามึงคือไห้มาเอาจังไหนวะ
เจ้าคือเบิ้งยิ่งสมัยนี้นะ ตัวข่อยคักเจ้าเบิ้ง เจ้าจำน้องเอ็ดที่ข่อยเว้าเลยบ่
เออ
วังเสานะนี่เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งรูปงามงามข่อยไปเห็นตัวจริงมาเจ้าเบิ้งดูนี่โอ้คิดดูข่อย
เอา มึงก็ไปว่าเขาเขาก็ตะหักเด้เนี่ย เฮ้ยกูบอกมึงแล้วใจมึงไงนั่นละอย่าดูคนแค่ รูปภาพ มึงต้องเห็นตัวจริงก่อนสมัยนี้มันต้องเห็นตัวจริง ในรูปมันแต่งได้เมื่อหลามเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ให้ซะเสื้อเฮาตัวให้ไปโลด เพราะว่า
งามปานนางฟ้า ตอนอยู่ในเฟซ ตัวจริงก็เป็นเปรตหามเอ้ย
บอกโทรศัพท์บ่เฮ้ย
ไปลืมไปลืม